เสื้อชีฟองสีพื้น à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้จะมาเป็นแบบสีพื้นนะคะ เรียบหรู เป็นการแต่งลูกไม้ที่แผงอก ด้านหน้านะคะ จะเป็นลูกไม้ลายแบบลายชัดๆ สวยๆ แล้วก็มีเส้นขอดเดินตามขอบดอกลูกไม้นะคะ พร้อมด้านข้างเขาจะตีเส้นเป็น เกล็ดใหญ่เป็นเกล็ดโค้ง เป็นแผงด้านหน้าลงมาเลยนะคะ แล้วก็สอดระบายซ้ายขวา ระบายแล้วก็จะใส่ทริม ที่ขอบ ที่ลำตัวด้านหน้าเขาจะตัดต่อเป็นชิ้นเลยนะคะ ก็คือจะเป็นทรงเสื้อเลย เนี่ยเหมือนต่อมาจากเส้นทริมตรงนี้เลย เนื้อผ้าใส่สบายมากนะคะ texture ตัวนี้เขาจะเป็น texture แบบ กึ่งเนื้อทรายนิดๆ แต่ว่ายังมีความนุ่มลื่นนะคะ แล้วก็ด้านในซับเป็นชีฟองสีพื้น มีซิปด้านข้างสวมง่ายนะคะ ส่วนด้านหลังตรงนี้เส้นเกล็ดเขาก็จะต่อมาจากด้านหน้า พร้อมมีระบายที่ ท่อนบนนิดนึงนะคะ จะไม่ได้ลงมาลึกเหมือน ด้านหน้า ส่วนทรงแขนจะเป็นทรงแขน3ส่วนแบบต่อระบายเฉียง เนี่ย คือมันจะไม่มีหลังถ่วงด้านในก็จะเป็นทรงถ่วงทิ้งๆ แล้วก็โชว์ระบายนะคะ ระบายก็จะอ้อมมาจากด้านหลัง มาทั้งหมด3สีนะคะ สีนี้จะเป็นสีชมพูแบบ อมม่วงตุ่นๆนิดนึง จะไม่ได้สีสว่างมากนะคะ ให้โทนแบบหวานหรู แล้วก็ตัวนี้เป็นสีดำ สีเบสิกขาวดำนะคะ แมทง่ายใส่ง่ายอยู่แล้ว มีไซส์ S ถึง 3XL นะคะ สีขาวชมพูดำค่ะ